แฟนๆ ทั่วโลกช็อกนักแสดงชายสังกัดดังติดโควิด-19 GMMTV ได้ออกแถลงอย่างเป็นทางการระบุข้อความว่า GMMTV ขอแจ้งให้ทราบว่าในวันที่ 24 เมษายน 2564 ที่ผ่านมา เตตะวันวิหกรัตน์นักแสดงในสังกัด GMMTV เกิดอาการไอ รวมถึงมีไข้อ่อนๆ จึงไปเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 อีกครั้งเมื่อวันที่ 25 เมษายน และในวันนี้ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด-19 ซึ่งในขณะนี้เตไม่มีไข้ รวมถึงไม่มีอาการไอแล้ว และกำลังเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาตามมาตรการที่ถูกต้อง ทางเตและบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมาให้รับทราบแล้ว ซึ่งในขณะนี้เตกำลังไล่เรียงไทม์ไลน์โดยละเอียดและจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง โดยงานทั้งหมดของเตจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี GMMTV ขอขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยของทุกคน ทั้งนี้ในโลกทวิตเตอร์ต่างมีแฟนๆ ร่วมกันติด #GetWellSoon เตตะวันขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ 3 ประเทศไทยอีกด้วย